แฟนบอลไอ้แก๊ปแฟนบอลไอ้แก๊ปมันมาดูพี่เยอะแล้ววะ เอกเอกโรเบิร์ตอะ เอกโรเบิร์ตอะแฟนบอลแก๊ปอะ <laughs> แม่งเอกโรเบิร์ตแฟนบอลแก๊ปมาดูพี่เฉยแล้ววะ เออ ศึกษาศึกษาวิธีเล่นเหรอ อืมศึกษาที่เล่นเหรอน้อง หาที่เล่นเหรอน้อง เฮ้ยทำไมมันเตือนกันวะ โอ้โหกดสตันรัวเลยเหรอ อ๋อเรียบร้อย เรียบร้อย คอก อืมซุปเปอร์คอก ซุปเปอร์คอกน้อง อืม ซุปเปอร์คอกครับ สองเกมแรกก็ซุปเปอร์คอกเลยครับ อืม ไปรีเดี๋ยวไปรีก่อนนะครับ อืม ไอยเด็กมันไปโรงเรียนกันไหมเนี่ยครับไม่น้องๆเด็กมันไปโรงเรียนกันโอ้ยหยุดนี่หว่าหยุดยาวนี่หว่าเอ้ยหยุดยาวถึงวันอาทิตย์นี่หว่า มันหยุดจะ หยุดหยุดยาวนี่หว่ามันหยุดยาวนี่หว่าลืมไป เออ เรียบร้อย เออเอ้ยพี่ว่าจะมาไอ้นี่หน่อยนะเว้ยมามาถ่ายแบบถ่ายคอกหน่อยเว้ย เออ วันนี้ต้องมาถ่ายคอกได้เต็มที่เลยสัก สักหน่อย อะไรนะคอกวะ คอกอะไรน้องพี่ตบมาแล้วสองเกมเนี่ย ใครสนใจหนึ่งหนึ่งก็ add ไลน์หน้าโปรไฟล์ได้เลยครับ จองห้อง add ไลน์หน้าโปรไฟล์ได้เลยครับ หรือว่าอยากเล่นคนเดียวแบบครึ่งชั่วโมงก็ได้ครับ แบบจองห้องแบบครึ่งชั่วโมงครับ ใครจะเล่นแบบจองห้องครึ่งชั่วโมงก็ได้นะ ใครจะเล่นแบบจองห้องครึ่งชั่วโมงก็ได้นะ ผมหมายถึงฝั่งตรงข้ามพี่ เออ ไม่ฝั่งตรงข้ามมันคอกหมดแหละ มาเจอพี่มันคอกหมดทุกตัวเลยเว้ย เพราะพี่เป็นจอมมหังการนักตบคอกไง ฝั่งตรงข้ามมันเจอพี่มันคอกหมดแล้วครับ ต้องเข้าใจนะเพราะว่าพี่เป็นราชาหนึ่งหนึ่งนักตบคอกอะ เออ เอ้ยวันนี้เด็กไปโรงเรียนกันปะเนี่ยปิดยาว4 วันเหรอ ปิดยาวสี่วันเหรอน้อง ใช่ไหม ปิดยาวสี่วันใช่ไหม ปิดยาวสี่วันใช่ไหมครับทุกคน <laughs> จอกทุกตัวเลยอะอ่อนทุกตัวเลยวะ ไอ้ยทำไม easy ทุกตัวเลยวะ เออ easy ทุกตัวเลยเนี่ยสองเกมติดแล้วเนี่ย เดี๋ยวให้เล่นฟรีประมาณสี่เกมนะครับ ให้เล่นฟรีอีกสองเกมนะครับ ใครเข้ามาทันเข้ามาเลยครับ อืม